เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับขณะเราขับรถอยู่นะครับแล้วไฟเจ้าตัวนี้ดึงโชว์ขึ้นมานะครับมันคืออะไรนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบรวมถึงคำแนะนำเบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็ม ฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานที่ศูนย์บริการนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสวัสดีเราจะพูดถึงนะครับหลายๆท่านสอบถามเข้ามาครับขณะขับรถอยู่นะครับมีไฟเจ้าตัวนี้โชว์ขึ้นมาครับอ่ามันคืออะไรนะครับอันตรายไหมนะครับวันนี้ผมสรุปมาให้นะครับทั้งหมดห้าคำถามนะครับเพื่อจะให้คลิปไม่ยาวเกินไปเรามาดูคำถามที่หนึ่งเลยครับว่าไอ้เจ้าไฟโชว์พวงมาลัยตัวนี้หรือระบบ EPS นะครับมันคืออะไรนะครับผมต้องตอบก่อนนะครับอันนี้คือระบบพวงมาลัยไฟฟ้าครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าระบบ EPS นะครับย่อมาจาก Electronic นะครับ Power Steering <laughs> เป็นไงครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับก็คือพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองครับง่ายๆนะครับส่วนประกอบของเขามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเจ้าพวงมาลัยอ่านะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้ามีชุดกล่องควบคุมมีชุดแร็กพวงมาลัยที่ต่อไปยังล้อชิ้นส่วนมีแค่นี้เองครับอ่ารับกำลังไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับแล้วก็มาอำนวยความสะดวกให้เราหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาหรือเลี้ยวนะครับพวงมาลัยไม่หนักนะครับเบานะครับผมอำนวยความสะดวกเราในการขับรถนะครับนั่นเองนะครับเราไปดูคำถามที่สองนะครับก็คือนะครับถ้าขณะขับรถอยู่แล้วไฟพวงมาลัยมันโชว์หรือระบบ EPS โชว์ขึ้นมาอันตรายหรือเปล่าอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสัญญาณเตือนสังเกตไหมครับว่ามันเป็นสีเหลืองอ่าสีเหลืองสัญญาณเตือนหมายความว่าเตือนความผิดปกติของระบบนั้นๆนะครับไม่อันตรายนะครับแต่สีเหลืองใช้งานได้เลยครับนะครับแต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใช้ความเร็วที่ต่ำไม่ควรใช้งานความเร็วสูงเกินไปในบางกรณีหรือบางคันนะครับเมื่อสัญญาณเตือนพวงมาลัยมันจะขืนๆหนักๆไม่ต้องตกใจนะครับพวงมาลัยไม่ล็อกนะครับแต่มันจะหนักกว่าปกตินะครับถ้าเพื่อนๆขยับรถหรือวิ่งไปนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรนำรถเข้าตรวจเช็คและใช้ความเร็วและการขับขี่อย่างระมัดระวังในการใช้งานในกรณีที่ไฟมันโชว์นะครับผมอ่ะเราไปดูคำถามที่สามครับสาเหตุเกิดจากอะไรในกรณีของไฟโชว์นะครับอันนี้ผมตอบเลยตอบยากครับ ตอบไม่ได้ด้วยครับผมเพราะมันเกิดได้หลายสาเหตุมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูกัดสายไฟที่เคยเจอนะครับโหหนูสายไฟเยอะแยะก็ไม่กัดกัดสายไฟพวงมาลัย power ไฟฟ้า ก็โชว์ครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานผิดปกติก็โชว์ครับ หรือแม้แต่กล่องควบคุมระบบ EPS หรือพวงมาลัยไฟฟ้าเสียก็โชว์ครับ ฉะนั้นตอบยากครับคำถามนี้เราไปดูคำถามต่อไปนะครับ จะมีคำตอบครับคำถามที่สี่นะครับก็คือนะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับ รวมถึงค่าบริการในการตรวจเช็คและสาเหตุเกิดจากอะไรอันนี้นะครับ วิธีการตรวจเช็คไม่ยากครับเพื่อนๆนำรถเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านหรืออู่ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมเขาจะใช้คอมพิวเตอร์หรือวิเคราะห์หรือเครื่องวิเคราะห์ปัญหานะครับ จับเข้าไปกับตัวรถครับ เครื่องมันก็จะไปอ่านและมันจะฟ้องขึ้นมาครับว่าตัวไหนเสีย อาจจะเป็นสายไฟขาดนะครับเซ็นเซอร์เสียกล่องเสียมอเตอร์ไฟฟ้าเสีย rack เสีย เครื่องมือมันจะช่วยเราได้เยอะครับ มันก็จะฟ้องขึ้นมา แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับสำหรับค่าบริการหลายๆคนนะครับว่าแพงหรือเปล่าวะค่าตรวจเช็คที่ศูนย์นะครับเบื้องต้นค่าตรวจเช็คที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทครับไม่แพงนะครับเกิดจากอะไรก็ว่ากันไปครับอ่ะที่เรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียของระบบพวงมาลัย power ไฟฟ้าบ้างละกันเราพูดถึงปัญหาไปแล้วนะครับเรามาดูข้อดีของระบบพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับก็คือหนึ่งนะครับไม่มีการรั่วซึมของระบบนะครับทุนค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงนั่นเองนะครับเนื่องจากไม่ใช้ระบบไฮดรอลิกเหมือน power สมัยก่อนแล้วนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับต่อไปก็คือประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับเพราะว่าลดภาระโหลดของเครื่องยนต์ครับไม่มีสายพานจะขับแล้วนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ารับไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงฉะนั้นทำให้รถเราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นครับอ่านะครับมีอะไรอีกครับพวงมาลัยมั่นคงและเบาครับเบากว่าระบบไฮดรอลิกสมัยก่อนนะครับอ่ามั่นคงเวลาขี่นี่ปลอดภัยเราพูดถึงข้อดีแล้วเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของระบบพวงมาลัย power ไฟฟ้าก็มีนะครับอ่านะครับข้อเสียข้อแรกเลยนะครับก็คือมันไม่มีการซ่อมบำรุงก็จริงครับแต่เวลามันเสียหรือเวลาเราจะซ่อมมันเนี่ย หลายตังค์ครับ <laughs> แพงหน่อยครับเวลาเสียทีนี่หน้ามืดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้านี่ก็หลายพันครับกล่องควบคุมนี่จะเสียก็หลายพันครับเป็นชุด rack พวงมาลัยนี่ก็หลักหมื่นครับโอ้โหแล้วเวลามันเสียทีนี่หน้ามืดเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านกังวลใจนะครับหรือใช้รถอยู่และเจออาการนะครับไฟโชว์ก็ลองมาดูคลิปผมนะครับเป็นแนวทางนะครับจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะครับทำตามที่ผมแนะนำก็แล้วกันนะครับผมอ่ะนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปนะครับผมจะไปอ่านทุกเม้นต์และตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ